เดี๋ยวจะเข้าตรงนี้อ่ะย่างไปตรงไหน
ปลารถรถนะ
ติดรถเขา
ปลาจิ๋ม
ติดรถเขาอ่ะ
รถเรา
มาสองคนว่ะ
ตะกุน
อืม
รถตะกุน
ครับ
นี่จะให้เจ้ามัน
เออไปไปเตะบอลตะกิ่วอยู่ไหนฮั่นเหรอ
มันจะไหน
ไปเข้าไป
เออเจ้ามัน
อืมแต่นั่นแหละบอลมันอยู่ไหนพวกนั้นเนาะ ไป ไปนะ อืม แตงกิ่วอยู่ไหนฮั่นล้อแล้วไป ไหนพุ่นกะ ไป
อันนี้
อืม
อันนี้มันนี้
นี่ค่ะน่ะไปไปหาคุณครูติ๋วล้อฮั่นคุณครูติ๋วเอาบอลไว้ฮั่นสิบแกนน่ะ คุณครูติ๋วบอกว่าเอาบอลมาสิบแกน
นั่นนี่
บ่ต้องนั่งบ่ต้องนั่งบ่ต้องนั่ง ย่างขึ้นไปย่างขึ้นไป
เอาข้าวลูกข้าวลูก อีกกี่เมตรร้อนเนี่ยก็เดี๋ยวเก่าเท่าเลย
เออถอดเองถอดเองถอดเองอ่ะถอดเอง อ่ะไม่หมายทาให้ไปถอดเอง
คนเล่นกันในห้องก็ขึ้นนะตัวมาจ้าห้องก็แล้วแบบนั้นโมนะ เออ
พอทีละข้างพอทีละข้าง พอทีละข้างดึงข้างนั้นออกก่อน ไปดึงข้างนั้นออกก่อนค่ะ
เปลี่ยนรองเท้าลูก
เอาตุ๊กตาไว้ตับให้เอาตุ๊กตาตัวไว้ตับมันก่อน อืม ดึงออกจะได้ตีแม่สอนแต่เจ้าอ่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวห้องตรงเลย
อ่ะแล้วแปะรองเท้าดีๆแปะรองเท้าดีๆค่ะแปะรองเท้าดีๆ อ่า แล้วก็กำไป อ่าไปไหนกลับไปกะ ย่างไปกะ รองเท้าเหรอรองเท้าไปเตยเอารองเท้าไปเตย อ่าเราไปย่างหาคุณครู ย่างไปหาคุณครูเลยครับเอารองเท้าไปไว้หน้าห้องคุณหนูไปเลย
อ่ะน้องถอดก่อนลูก
ย่างไปเลยครับ
ไม่ก็ไม่ตื่น
ไปกะไปกะท่านไหน อืมอืมไปไป อ่ะอย่างไปท่านแม่อยู่แม่อยู่นี่เหรอ ท่านไหนครูอยู่ท่านไหนท่านไหน ห้องโตโยอยู่ท่านไหน ท่านไหน อย่างไปกะอย่างไปกะ อย่างไปกะท่านไหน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 คุณครูมาท่านไหนคุณครูมาฮับท่านไหน เดี๋ยวแม่อยู่แม่อยู่นอกล้อเปิดบ่ฮื้อผู้ปกครองเข้าลูก เปิดบ่ฮื้อผู้ปกครองเข้า มันเป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง มันเป็นหยังลูก ไม่ใช่เป็นหยังคนเก่งลูกคนเก่งท่านน่ะท่านน่ะวิ่งไปเลยเอาวิ่งไปเลย
เดี๋ยวก่อนนะเจ้าคนบอก
เจ้า แม่แม่อยู่นี่เหรอเปิดบ่ฮื้อผู้ปกครองเข้าเออเก่งเก่งเก่งแม่อยู่นี่เหรอแม่อยู่นี่เหรอ แม่อยู่นี่เหรอด้วยกันแม่เอากระเป๋าให้คุณครูกันแม่เอากระเป๋าให้คุณครูกัน
ป่ะผมไปส่ง
เดี๋ยวแม่เอากระเป๋าให้คุณครูกัน
ผมไปส่งผมไปส่ง
อ่าอ่าแม่เอากระเป๋าให้คุณครูก่อน บุญแม่มาฮับบุญแม่มาฮับ สองโมงสองโมงแม่มาฮับเนอะ ห้ามให้ห้ามให้เดี๋ยวจะหัก